ชาวเน็ตเกาหลีเปิดใจให้ลิซ่าชื่นชมลุคนี้สวยฮือฮาทั้งประเทศ หลังจากจัดคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ที่กรุงโซลเมื่อวันที่ ห้าถึงหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ในฐานะหนึ่งใน World Tour ล่าสุดของวง แฟนๆ และชาวเน็ตเกาหลี ต่างพากันส่งต่อภาพ fancam ของสมาชิกวง อย่างล้นหลามบนโซเชียล โดยเฉพาะภาพของลิซ่าที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างท่วมท้น ลิซ่าปรากฏตัวด้วยลุคใหม่ที่สวยสะกดใจ ทำให้ชาวเน็ตบนเว็บบอร์ด ต่างพากันแสดงความคิดเห็นในเชิงชื่นชม ตั้งแต่การเปลี่ยนทรงผมที่ทำให้เธอเปลี่ยนลุคอย่างชัดเจน ไปจนถึงสัดส่วนและการแต่งหน้าที่ดูเป๊ะทุกมุม พร้อมกับยกย่องว่าลิซ่าดูเหมือนนางแบบวิกตอเรียซีเครตและเปรียบเธอเหมือนเทพธิดาที่เดินแบบรันเวย์ได้อย่างงดงาม เสียงตอบรับจากแฟนๆ ที่ยังชื่นชมความสามารถในการดูแลตัวเองของลิซ่าและพลังการแสดงที่เต็มเปี่ยม พร้อมตั้งความหวังว่าเธอจะยังคงสร้างสรรค์ผลงานดีๆ และเป็นไอดอลที่ทุกคนรักไปอีกนาน เหตุการณ์ครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำว่าลิซ่าไม่ได้เป็นเพียงไอดอลจากประเทศไทยเท่านั้น แต่เธอได้ก้าวขึ้นสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ